สวยๆจ้า ถึงจะมาลำบากแต่ก็ได้เบอร์รี่จ้า เก็บด้วยกันเด้อจ้ะเด้อ อุ๊ย โดนกล้องดกๆเลยเนี่ย ต้นนี้ก็เป็นกอเลย นี่จ้ะ บางทีมันดกมากมันดึงทีเดียวก็ไม่ได้เด้อ ติดเลยจ้ะ เดี๋ยวไปตั้งกล้องไว้ข้างหน้านู่นจ้ะ เก็บไปเรื่อยๆ มีให้เก็บอยู่จ้ะ รอบต้นไม้นี่ยิ่งแต่เยอะ นี่จ้ะ คุณตาอยู่ตรงนู้นเด้อจ้ะเด้อ อุ้ย กลัวเหยียบหมากไม้ เก็บรอบต้นไม้นี่ก็คือจะเต็มกระป๋องนี่เลยจ้ะ สวัสดีทักทายเด้อทุกคนเด้อ เก็บนำกันจ้ะ ซ้ายก็มีขวาก็มี เจอลูกใหญ่ๆเอาเกลี้ยงๆ ฝนตกก็บ่ย่านดอกพี่น้องเอ้ยใส่ชุดกันฝนมาด้วยวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายกับตาด้วยเด้อจ้ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจจ้ะ เห็ดเริ่มงอกแล้วจ้ะ เห็ดบ้านยายสนจะงอกช้ากว่าทางอื่นเด้อ ปีนี้แล้งจ้ะปีที่แล้วฝนตก ฝนตกแต่หัวปี เห็ดออกแต่หัวปีปีที่แล้ว ปีนี้ฝนถึงลงเด้อจ้ะเด้อ คุณตาแกก็ใจเย็นมาก เก็บแบบสบายๆไปเรื่อยๆ แต่ตอนไอ้เดินเข้ามาได้ม้วนกุ๊บพี่น้องเอ้ย เนี่ยไอ้ต้น ที่มีกลิ่นเนี่ยมันมาเกี่ยวแล้วมันก็ ตักยาก กิ่งเขาประสานกันอยู่แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ มันถึงตักยากจ้ะ มันก็มุกกับว่าป้าป่ะ <laughs> ถามว่าสนุกไหมไม่ <laughs> สนุกสมบัติได้เนาะพี่น้องเนาะเปียกกระบุกกระบูด <laughs> ตอบมาเอ๊ เอ๊มุกกะว่าเอ๊ ถามว่าสนุกไหม <laughs> พ่อใหญ่ <laughs> ตอบมาอย่างรวดเร็วไม่ต้องคิดพี่น้องเอ้ยไม่วะ <laughs> โอ้ยขำเอ้ย พอได้หัวเล่นเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้เดี๋ยวเก็บเห็ดมวนกุ๊บกว่านี้พี่น้อง <laughs> โอ้ยหัวก็หายเหนื่อยเด้อพี่น้องเด้อต่ออายุ <laughs> ค่ะเออ มวนสมบัติไอ้นอเปียกกระบุกกระบูด <laughs> เมื่อวานนี่ไปถึงพอแต่ไปถึงป่าพี่น้องเอ้ย <laughs> ฝนตก ยายสนไปทำงาน แกไปตอนเช้าแกจะไปเก็บมากินเองแกไปได้มาขัง ถังละครถังมาสองคน เสร็จแล้วพอยายสนเลิกงานแกพาไปใหม่ แกบอกที่นี่เป็นคิวของเธอ <laughs> ฝนตกพำพำยายสนใส่ชุดกันฝนได้ยายสนก็ไปตักตากฝนงั้นแหละ <laughs> โอ้ยอย่างคักเด้อ ชีวิตสองตายายนี่พี่น้องเอ้ยไอ้อย่างคัก <laughs> ให้กันก็ดีดีแต่ก็อยู่กันได้เด้อพี่น้องเด้อ ยี่สิบกว่าปีมาแล้วแต่อยู่ด้วยกันนี่ มันรู้ใจกันแล้วจ้ะ <laughs> แต่ก่อนเขาดุมารองขี้มูกโป่งแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ดุมาผู้อายดุกลับแล้วพี่น้อง จะอยู่ไอ้เยอะ ภาษาบ้านนี่สดเด้อจะอยู่ไอ้เยอะ <laughs> สวนกลับแล้ว <laughs> อยู่จิ่งนิ่งตอนเนาะพี่น้องเนาะ ยอมมานานหรอ รู้จักที่ไทยหน่อยเกินไปซะแล้ว <laughs> ได้วีเรากลัวไอ้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ยเก็บเส้นทอง <laughs> ได้มากมายอยู่เด้อนี่ กระเดียกถุงพร้อมถ้าฝนตกก็เอาถุงปิด ได้เฮ็ดก็เก็บใส่ถุงแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่ไอ้เรา ตอนเดินเข้ามาป่า เฮ็ดหน้ามอมหนาแลสีเหลืองอลามเต็มโคกอยู่ ก็ไม่ให้กันเก็บ <laughs> ฝ่าวหลาย ตักตักอย่างกันนี่ถามพี่น้องถามว่า มีงูไหมมันก็มีจ้ะมีพิษไหมมีจ้ะ แต่ก็พกยามาด้วยเด้อ ช่วงเก็บไอ้นั่นน่ะเก็บลูกแดงน่ะ พอใหญ่ตักเอางูเข้ามาในกระป๋องทีหนึ่ง ลูกกองเต็มอยู่ตรงนี้พี่น้อง ถึงว่านู่นโอ้ยพี่น้องเอ้ย ดกแกกแสกอยู่นั่น ถึงว่าพอเท่าเก็บใจเย็นตึบ ไม่เรียกกันเลยแล้ว ฝ่ามืดฝ่ามัวเด้อพี่น้องเด้อ อยากตะกิ่งไม้พี่น้อง โอ้ยกองเอเล่อยู่เอาตรงนี้ก่อนเด้อ ค่อยตักไปหากล่อง โมตะเล่นกล่องหลายฝนที่ฉะก่อนพี่น้อง ลากยาวจากนิดนึงก็จะว่ากันเด้อ มาแล้วแล้วลิ้นเป็นเหี่ยวจักรจันทร์ละ ดำนาตกแรงกว่านี้ยังไม่ยากเลยพี่น้องเอ้ย นี่ไหนๆก็เปียกแล้วแหละมากไม่เอ้ย ยายสนจะเอาไอ้นั่นมาอยู่ แต่เขาก็ไม่ทำตามเองพี่น้อง มีหัวทำอยู่แต่เขาไม่ทำตามเรา ไอ้เขาเรียกอะไร ที่โต่งป่าบ้านเองน่ะด่างเขียวด่างเขียวน่ะ ว่าจะเอามาโต่งป่าจะ เอามาดักปลาสักหน่อย เอาด่างเขียว ตีสี่มุม เบอร์รี่ลายไว้พัดลมเป่าแห่งจ่อย แต่เขาก็ไม่ทำตามเอง นี่ ลุกบ่ขึ้นแล้วพี่น้อง เอ้ยจมเด้อ หมากไม้เยอะแยะหนีไปไหนพอเถากองเอเล่อยู่นี่น่ะ เก็บตามพ่อใหญ่ก็เด้อ ระวังยุงกัดเด้อพี่น้องเด้อตัวใครตัวมันเด้อ แม่ตอมหลบปิ้งหลบปิ้งว่ะ โอ้ยพ่อใหญ่เดินลุยพี่น้องเอ้ย กระป๋องแกตักยาก รอยรอยแกเดิน เตะต้นมันล้มนะลูกเต็มอยู่ เชิงมีแสงแดดมาหน่อยๆพี่น้อง มาดูไอ้ กรมอุตุเขาบอกว่าเที่ยงมันจะตก พากันออกบ้านตั้งแต่เจ็ดโมงพี่น้อง คุณตาปุ๊กแต่แต่ตีห้า ตีห้าไปคนเดียวโหลด เถ่าปะนี่แหละพี่น้องเอ้ย นอนให้มันพอๆเนาะ พี่หลงเท่าลมตะคุบอ่ะ มันเก็บยากแบบนี้แค่เล่นหนี ไปหาหมองโร่งๆ ชีวิตนี้ชนะ ใครหนอใครลิขิต เมียฝรั่งบางคนเขาไม่เห็นลำบาก พอเขาให้กินให้ใช้อย่างสบาย อันนี้มาหาให้แต่ผัวใช้ <laughs> เก็บหมากไม้ทุกปีหาให้ผัวใช้เด้อ <laughs> ยายยายคือจะรวยเนาะ คนรวยอยู่ตรงนู้นเด้อพี่น้องเด้อคนรวยอยู่นู่น <laughs> ให้เขาเก็บจ้ะ มันไม่ไปไหนดอกผัวเมียกันอยู่น้ำกันนี่แหละ ซื้อกับข้าวแจกกันกิน บอกว่ามันมีพอให้เก็บอยู่ ป้าผัดผัดป่าเต็มเตือนนี่แป๊บเดียวก็เต็มถังเลยพี่น้องมันรกเป็นกองอยู่เด้ เห็นว่ามันอยู่ในป่ารกนี่ อุ้ยงัดเอาต้นนี้ก่อนเด้อ อืม น่ะ รกแอกแซกอยู่ เออได้เครื่องถังและเด้อ ถุงเห็ด ป่าเตือนเตือนโล่งๆก็หมดแล้วพี่น้องเอ้ยหาเก็บไม่มีแล้ว เจอดอนโล่งๆแบบนี้ก็จะค่อยยังชั่ว นั่นแหละคุณตาแกถึงเดินหาป่าโล่งๆ มีให้เก็บอยู่จ้ะ เดี๋ยวไปดูตามดอน อย่างกันนู่น วันแรกเลยมาป่านี่พี่น้องเอ้ยคุณตาล้มลุกคลุกคลานลำบากมากเลย สงสารคุณตาก็สงสาร ต่อจ้ะเอาจากนี่แหละดอนนี่แหละ ตั้งรักมาจากตรงนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อพี่น้องจ้า ฝนชุบแล้วจ้ะช่วงนี้ เดี๋ยวเฮ็ดผึ่งก็ออกแล้วจ้ะ ทีนี้เห็ดผึ่งมาช้า ทุกเห็ดนั่นแหละจ้ะ ฝนผึ่งมา บอกยายยายไม่เก็บเห็ดนี้ไม่เก็บเห็ดขายนี่ บ้านยายน่ะมันเป็นบ้านโคกจ้ะมันไม่ใช่บ้านหนอง พอเห็ดมันจะมาช้ากว่าเขาทุกปีจ้ะ ทุกปีเก็บเบอร์รี่หมดพอดี เห็ดมา เราก็ได้เก็บเบอร์รี่แบบสบายสบายเมื่อปีที่แล้ว ออเดอร์ยังไม่หมดเห็ดขึ้น ปีกายฝนดี ปะปะเก็บเห็ดด้วย อันนี้ก็พอดีแหละ เบอร์รี่มดเห็ดมาเก็บสบายสบาย ป่านนี้แทกจวกจวกไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เบอร์รี่กิ่งพันกันอยู่ กิน กินข้าวก็อะไรพี่น้องเอ๋ยยายกินก็ไอ้อ่อมปลาเด้อเอปลา เมาไข่ปลาอยู่นี่ ไปทางไหนต่อคือเอง สงสัยว่าดอนนู่นมันมีไหม มีอยู่จ้ะ พอได้เล็มคือบ้านนั่นแหละ อยู่ใต้ใบนี่ ถ้าอยู่ชั้นๆแบบนี้ลูกมันไม่ดีเด้อพี่น้องจ้ะพวกแมงวันทองมันเยอะ คุณตาอยู่ฝั่งนู้นจ้ะ ดูทั่วพี่น้องดูป่าทั่ว มันจะเป็นไอ้แบบนี้นะ มันมีกลิ่นเด้ออันนี้ คนไหนชอบกินก็เอาไปใส่ตู้เสื้อผ้าเด้อ ยายสวนเคยเอาไปทำเอพวงคริสต์มาส บางคนเขาก็เอาไปใส่บ้านเขา บางคนก็ไม่ชอบกิน อุ๊ย เจออะไร นึกว่าทากจับลื่นๆ ฝนแชะอย่างกันนี่ตัวทากมันจะเยอะ ตกกระจาย เจออีกอยู่จ้ะ เก็บมาแต่ทางนู้นเด้อ โอ้ในหนองนู่น มีเห็ดด้วย
Nyt on täällä.
อะไร
Missä sinun ämpärissä?
ต้าล่ะ
Olihan tää.
คุณตาชอบแกล้งยายสนว่าฉันได้เต็มถังแล้ว วันนั้นฉันได้เต็มถังแล้วไปดูได้ครึ่งถังยายสนได้เต็มถัง หลอกยายสนขยึก ตักเร็วๆมันก็ตักไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ลูกประสานกันอยู่นั่นพี่น้อง โอ้ย มันเก็บยาก นี่เห็ดดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดอันนี้มันอร่อยเด้มันมันมัน แต่บางคนก็กินไม่ได้เด้อท้องอืดจ้ะ เจอแบบนี้ก็ชื่นใจพี่น้อง โอ้โห ลูดไม่ได้เลย เจอดกๆแบบนี้ เสยไม่รู้กี่ครั้งยังไม่หมดเลย คุณตาอยู่ตรงนู้นนะจ๊ะ ลูกสวยมากเลยจ้ะ เราต่อจาก อี พี ที่แล้วเด้อจ้ะเด้อ Onko papa Maria? Onko ma- Maria?
On ja ei oo, välillä ei oo, välillä on.
อืมแกบอกบางดอนก็มีบางดอนก็ไม่มี มันจะมีเป็นดอนๆแบบนี้จ้ะ เนี่ยถ้าเจอมันก็จะเจอแบบนี้ แต่ละดอน เนี่ย